สำหรับท่านเจ้าของรถยนต์นะครับ TOYOTA VIOS ที่มี plan จะเปลี่ยนยางเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ วันนี้เราจะพาไปรีวิวยาง maxxis รุ่น I-PRO นะครับใส่กับรถ TOYOTA VIOS นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตัวยางกันก่อนเลย อันนี้จะเป็นตัวหน้ายางเขานะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัวแก้มยางเนาะก็จะเห็นได้ว่าตัวหน้ายางเนี่ย ลายก็จะเป็นลายแบบ High Performance นะหรือว่าแบบสปอร์ตนะครับ ก็เหมาะสำหรับการขับขี่ด้วยความเร็วนี่แก้มยางก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวตะกี้ขอดูลายดอกอีกทีหนึ่งดูหน้ายางอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้เป็นจุดเด่นเขาเลยนะลายสวยดีผมว่านะครับลายออกสปอร์ตเลยเนาะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราดูภาพรวมกันว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนี่กับตัวนี้ TOYOTA VIOS สีขาวนะผมใส่กับแม็กสีทองเนาะ จริงๆ อันนี้ถ้าเกิดใส่ตัวฝาครอบคาลิปเปอร์ด้วยก็จะเด่นขึ้นนะครับผม ที่ร้านเราก็มีขายนะตัวฝาครอบคาลิปเปอร์ โอเค ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับ ว่าประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเค เราก็ออกมาทดลองยางกันนะครับผมเราบนถนนสีหราชเดโชชัยนะครับ เป็นถนนประเภทคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับผมแล้วเส้นหน้าร้านเรานี่เองอ่ะอันนี้เราเติมลมเท่าไหร่ครับอ่ะ
32ครับ
32 เราวิ่งด้วยความเร็วประมาณ
90ครับ
90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็วันนี้มากับช่างอัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าบรรยากาศในการขับขี่นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเอาเบาแอร์นิดนึงเนาะเดี๋ยวเสียงแอร์เข้า เปิดไปเบอร์1พออ่ะโอเค ก็โดยส่วนตัวเนาะไม่เสียงไม่ได้ดังเกินนะครับ แต่ก็มีเสียงบ้างเนาะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของยางลายแบบ High Performance แบบสปอร์ตอย่างนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าดอกเขาใหญ่เนาะเดี๋ยวอาจจะชะลอความเร็วนิดนึง ก็ผมมีความรู้สึกนะว่าถ้าเกิดวิ่งสักประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะเริ่มมีเสียงละ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอัดไปเลย เข้ายูเทิร์นพอดีเดี๋ยวรอตอนยูเทิร์นเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวบอกจุดเด่นกันก่อน จุดเด่นของเขานะครับสำหรับยางลาย I-PRO เนาะ ก็คือ เป็นยางแบบ High Performance เพราะฉะนั้นเขาจะรองรับในการขับขี่ด้วยความเร็วได้ อาจจะใช้เองใช่ไหมตัวนี้
ใช้อยู่ครับ
เป็นไงมั่ง
ก็รองรับความเร็วดีครับเข้าโค้งดีครับ
เข้าโค้งดีเนาะครับ ก็อย่าไปซิ่งมากนะ
ครับ
โอเคครับผม ก็ตัวนี้ก็เคยได้รีวิวจากลูกค้าเนาะลูกค้าอยู่แถวมอนอก็บอกว่าปกติเขาขับเร็วประมาณ104อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยเอาอยู่เนาะเป็นจุดเด่นของเขาเลย ก็พวกยางพวกนี้จุดเด่นของเขาก็คือ ออกตัวเร็วนะครับผมเนาะแล้วก็ระยะเบรกที่สั้นบนถนนดำนะครับ นี่ แต่ว่าก็ตัวนี้นะครับสำหรับยาง i-PRO เนาะก็เอาอีกจุดเด่นของเขาเลยก็คือลายสวยครับสำหรับ i-PRO เนาะนะใครที่แต่งรถนะครับ ตัวนี้ลายใช้ได้เลย เดี๋ยวลองดูตอนเข้าโค้งกัน เข้าโค้งก็ไม่ได้มีเสียงอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวลองดูว่า พอใกล้ถึง 70เนี่ยผมจะบอกให้ลองฟังดูนะว่ามีเสียงไหม ตอนนี้ 60 แล้ว โอเค ตอนนี้ 70 แล้วนะครับ โอเค เข้าลานกัน ก็จะมีเสียงหึ่งๆนิดๆเนาะเริ่มต้นตอนที่ความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเสียงก็ไม่ได้ดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะค้างไว้อย่างนั้นเนาะ โอเค ในส่วนของงบประมาณนะครับ นี่ตัวนี้เป็นยางที่ราคาไม่แพงนะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่างบประมาณจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปพูดคุยกันที่ร้านกันเลย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการรีวิวยาง maxxis รุ่น i-PRO นะครับใส่กับ รถยนต์ TOYOTA VIOS นะครับผมเนาะก็เราได้เห็นรูปร่างของเขาไปแล้วนะครับแล้วก็จุดเด่นเหมาะกับใครบ้างผมลืมพูดไปว่าเหมาะกับใครบ้างเนาะ เหมาะกับคนที่ขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับเนาะอาจจะเป็นเซลล์ที่ออกต่างจังหวัดบ่อยๆหรือท่านเจ้าของกิจการเนาะที่วิ่งลงกรุงเทพบ่อยๆนะครับโอเค แล้วก็เหมาะกับใครบ้างพูดไปแล้วเนาะ ในส่วนของบรรยากาศในการขับเราให้ดูไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของงบประมาณตัวนี้เริ่มต้นที่เส้นละ 1,800 บาทเท่านั้นเองนะครับเปลี่ยน4เส้นไม่ถึงหมื่นนะครับผมเนาะ ก็เปลี่ยนยาง maxxis กับเรานะครับ4เส้นนะครับเราแถมฟรีประกัน100 วันนะครับผมเนาะบาดเบียดบวมตั้มเจอแผลซ่อมไม่ได้เก็บลมไม่อยู่นะครับเราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีครับ สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 หรือที่ LINE @mtcthai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ